สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกมีปลาหางแดงนะ จะมาย่างเกลืออีกแล้วนะคะเพื่อน แต่วันนี้นกจะทำพริกแจ่วอีกแบบหนึ่งนะคะ พริกแจ่วที่นกจะทำก็คือนี่นะคะ จะเป็นแจ่วมะเขือเทศนะคะเพื่อน เดี๋ยวนกจะไปย่างนะ มีหอมกระเทียมพริกนะคะแจ่วมะเขือเทศค่ะเพื่อน ก็จะกินเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนกแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่นี้วิธีทำของนกก็คือนกจะเวลานกจะเวฟนะคะ นกจะเวฟในไมโครเวฟนะคะเพื่อน ข้าวเหนียวถ้าแช่นานเนี่ยนะคะ แช่ข้ามวันเนี่ย นกจะเอาแค่น้ำเนี่ยท่วมนะ นิดเดียวนะคะเพื่อน ไม่ได้เยอะนะ ไม่เหมือนเราเวฟแบบสดๆ หรือแช่ไม่นานนะคะ มันแตกต่างกัน เพราะว่าถ้าแช่ไว้ข้ามคืนเนี่ย เราจะเอาแค่ท่วมข้าวนิดเดียวนะคะ แล้วก็เวฟเลยนะคะ ก็ประมาณ 4 นาทีนะคะ เฉลี่ยนะคะ ก็ 2 นาทีก็เอามากลับนะคะ แค่นั้นนะคะเพื่อน จะแตกต่างกันนะคะ การเข้าไมโครเวฟหรือการที่จะเวฟข้าวแบบนี้นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ก็เดี๋ยวนกจะเอาพริกไปทำก่อนนะคะเพื่อน ตอนนี้ทั้งพริกทั้งมะเขือเทศทั้งกระเทียมหอมก็สุกแล้วนะคะเพื่อน มะเขือเทศเนี่ยนกจะลอกเปลือกนะคะ ขณะที่เขาร้อนๆอยู่นะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายในการลอกเปลือกนะคะ แล้วก็จะไปตำแล้วก็ปรุงรส นกก็จะใช้ถ้าเกิดไม่เปรี้ยวเนี่ยนกก็จะใส่น้ำมะขามนะคะเพื่อนๆ น้ำมะขามเพิ่มเข้าไปแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะชิมรสดูนะคะเพื่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองติดตามดูนะคะ เดี๋ยวจะย่างปลาค่ะ นี่นกก็เอาเกลือนะคะโปะลงไปที่ปลาแล้วนะคะแล้วนกจะไปย่างนะเพื่อน ย่างในหม้ออบนะคะ เดี๋ยวนกจะตำพริกก่อนนะคะเพื่อน แล้วถึงจะตามด้วยหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ นกคิดว่าจะปรุงด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลองชิมดูรสชาตินะคะ เท่าที่เราชอบนะเพื่อน อันนี้นกก็โขลกพริก หอมกระเทียมแหลกแล้วนะคะเพื่อน นกก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะชิมรสนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน อันนี้นกเวฟเข้าไป 3 นาทีแล้วนะคะ ก็ประมาณ 90% แล้วนะคะ แล้วนกจะกลับแล้วก็เข้าไปใหม่นะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อน ก็พอดีข้าวเหนียวรุ่นนี้เนี่ยนกใส่เยอะไปนะคะ คือหมายถึงว่า คือเต็มถ้วยมากเลย ก็เลยเวฟไปประมาณ 4 นาทีครึ่งนะคะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าข้าวเราแช่ข้ามคืนเนี่ย เราจะเวฟน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ คือแค่ท่วมข้าวนะคะเพื่อน ไม่เหมือนข้าวที่เราแช่น้อย เวลาน้อยนะคะ อันนั้นต้องน้ำเยอะประมาณ 1 ข้อมือหรือมากกว่าก็ดูที่ข้าวนะคะ โอเคค่ะ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ ปลาเผาเกลือก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อน แล้วนกก็นี่ค่ะ เปิดออกมาให้ดูแบบนี้นะคะ ว่าสุกแล้ว รับประทานไหมคะ แล้วก็พริกนะคะ แจ่วมะเขือเทศนะคะ แล้วก็นกก็ปรุงรสเท่าที่คือนกชอบแบบไหนก็ประมาณนั้นนะคะ ก็เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ ชอบแบบไหนก็ปรุงตามนั้นนะคะ แต่ว่านกใส่มะเขือเทศเป็นหลักค่ะ แล้วก็มีผักแกล้มนะคะ คือสะเดา แตงกวา บรอกโคลีลวกนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ อันนี้ค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือนะคะ ข้าวเหนียว โอ้โห วันนี้เจริญอาหารอีกแล้วค่ะเพื่อน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะเพื่อน แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วนกจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆค่ะ Thank you, my friend. Thank you for coming. Thank you for support. I'll be back to you guys. Thanks so much. Enjoy my food. ขอบคุณนะคะเพื่อน